สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกมแน่นอนครับ eFootball 2022 นั่นเองนะครับผมนะก็ตอนนี้ประชาสัมพันธ์อีกทีนึงแล้วกันนะครับผม eFootball 2022 เนี่ยเปิดให้เล่นอย่างเต็มรูปแบบนะครับเป็นตัวเกมตัวเต็มแล้วนะครับผมนะก็เปิดฟรีนะครับผมทั้งในแพลตฟอร์มคอนโซลทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC ก็มีนะครับผมนะเรียกได้ว่าครบทุกแพลตฟอร์มนะครับผมฟรีนะครับอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับผมนะในส่วนของวันนี้ครับผมนะ eFootball 2022 เนี่ยก็ มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆครับผมซึ่งอันนี้มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วเป็น นักเตะ legend ของไบเยิร์นมิวนิกนะก็นำทัพโดยเบคเคนเบลเออร์เบคเคนเบลเออร์นี่เหมือนจะมาให้ล่าแล้วรอบหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับส่วนอันนี้ครับผมไฮไลท์ครับผมนะมาดริดนะครับผมเป็นยูโรเปียนลีกไฮไลท์นะก็น่าจะเป็นตัวที่ฟอร์มดีกับในยูโรเปียนลีกนะก็มีคาริมเบนเซม่าทีโบคูตัว วีนิชุสจูเนียร์มิลิตาวาเวเดมดดิดโรดิโก้แล้วก็คามาเวงก้าครับผมตู้นี้ผมเปิดแน่นอนนะครับผมก็ อยากได้ใครก็ไม่น่าจะต้องถามนะวินิผมมีแล้วครับผมขอเบนเซม่าแล้วกันเบนเซม่าโอเคมดดิดเบนเซม่ามดดิดสองตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษเบนเซม่าแล้วก็มดดิดครับส่วนอันนี้ มันให้เรากดฟรีครั้งหนึ่งนะย้ำว่าฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็จะกดขำๆไปแล้วกันส่วนตำนานบาเยิร์นผมก็ไม่ได้สันทัดเท่าไหร่ครับนะงั้นก็ไปเลยแล้วกันทีหนึ่งของฟรี มีใครเปิดของฟรีแล้วได้ตำนานเลยปะวะ ผมว่ามีผมเนี่ยแหละ <laughs> ฮึบ ฮึบ โอ้โหเซเรอามาจืดเลยครับโอ้โห3ดาว skip เลยครับผม สมกับเป็นของฟรีสมกับเป็นของฟรีโอเคเราไปเล่นตู้มาดริดดีกว่า เราเล่นตู้มาดริดดีกว่าครับตู้มาดริดได้3ทีนะครับผมได้3ทีก็ขอเบนเซม่าหนึ่งในนั้นแล้วกันวะ ขอเบนเซม่าหนึ่งในนั้นแล้วกันครับมดดิดก็ได้นะ ส่วนตัวอื่นก็เฉยๆไม่เท่าไหร่แต่อยากได้เบนเซม่ากับมดดิดครับไป3ครั้งพรึบ พรึบ อย่างไร ถามคำเดียวเลยว่าอย่างไร ลาลิก้าอยู่แล้วแหละ5ดาวอย่างไรมัน5ดาวอยู่แล้วครับ โอ้โหทีโมคูตัว <laughs> คือเห็นว่าเป็นเสื้อส้มคือแบบ แทบจะ 100% อ่ะคือไม่ต้องสืบใช้คำว่าไม่ต้องสืบครับ 100% ครับไม่ต้องสืบครับผมแน่นอนทีโมขวดตัวครับผม แน่นอนครับทีโมขวดตัวครับ โอเคโอเคโอเค ตัวที่2ครับ ลงไป พึบ เบนซีมา ลูก้ามอดริช อย่างไร อย่างไร 5 ดาวอยู่แล้วครับผม เบอร์ 9 คาริมเบนซีมา โอเค สวยงามเฮ้ยผมว่าหลังๆผมโชคดีนะ eFootball นี่คือผมอยากได้ตัวไหนส่วนใหญ่ผมจะเปิดได้นะครับ ก็มีนะที่เปิดไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ครับ <laughs> เกมเลือกผมแล้ว เกมมันเลือกผมแล้ว <laughs> คาริมเบนซีมาครับผม โอเค สวยงาม เกมทำการเลือกผมเรียบร้อยครับผมนะ โอเค อีกกล่องนึงเหรอมดดิชก็ดีครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ลูก้ามดริชก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไง อย่างไร 5 ดาว เบอร์ 15 ใครวะเฟเดริโก วาลเวเดครับ ก็โอเค วาลเวเดก็โอเคครับ แต่ได้เบนซิม่ามาผมถือว่าผมพอใจแล้ว คาริมเบนซีม่า แต่ตอนนี้ผมใช้พรีโดอยู่นะ ผมใช้โดอยู่ เบนเซม่า แต่ก็ต้องเอาไปลองหน่อยแหละ เพราะโดเราเล่นคลิปที่แล้วแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจัดทีม ผมเห็นว่ามีอีเวนต์พิเศษด้วยนะ เห็นว่ามันมีอีเวนต์พิเศษด้วยเนาะวันนี้ครับ แต่เดี๋ยวเราไปจัดทีมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังตัวเทพที่เราเพิ่งเปิดกันได้หน่อยนะครับ กับคิงแคริมนะคิงแคริมเบนเซม่านะ ตัวนี้นะครับผมนะ stat 91 สูง 185 หนัก 81 ถนัดเท้าขวานะตัวนี้ครับผมถนัดเท้าขวาทำไมเรตติ้งในลาลิก้าได้ 4 วะ <laughs> ตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพเลเวลเลยนะครับผมตัวนี้ finishing ดีมาก 87 สายจบสกอร์ที่แท้ true หาตำแหน่งจบสกอร์ที่แท้ true เดี๋ยวเราไปลองใช้กันว่าจะโหดขนาดไหน Deep Lying Forward ด้วยนะ ลงมาเชื่อมเกมได้ด้วยครับ น่าจะเถื่อน น่าจะเถื่อนบักคาริมอันนี้คือทีมผสมผมนะ ที่เปิดกล่องแมนยูเนี่ยเรามีโดครับโห และโดมีข่าวจะย้ายแล้วด้วย <laughs> โดมีข่าวจะไปแล้วด้วย สำรองไม่ต้องมีหรอกมั้งประตูอะโอเคผมเอาคาริมเบนซีมามา โอเค ซีมา โอเค ลองหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคลิปที่แล้วเราใช้โดไปแล้ว คราวนี้เป็นเบนซีมาแล้วกัน ผมเห็นว่ามันมีอีเวนต์พิเศษมาด้วย ไม่รู้หมดไปหรือยังเอ่ย หมดไปแล้วแน่เลยครับ หมดไปแล้วหรือเปล่า ที่หน้าโปรโมเป็นสีชมพูชมพู โอเค หมดไปแล้วจริงๆด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร Starter Team Event AI Match อันนี้เล่นกับคนดีกว่า Worldwide Cup มา เล่นกับคนดีกว่า เราไปลุยกับคนดีกว่าครับ แมตช์แรก แมตช์แรก ลองพี่คิงแคริมหน่อย คิงแคริมเบนเซมา แต่เราไม่ได้อัพเลเวล ไม่ได้อัพอะไรเลยนะ โอเค ไป มาครับผม เกมเริ่มครับผม Kick off นะ เจอคู่แล้ว สอนขอบอล โอ้โห ยิง <laughs> วีนี่แม่งเซ็งเลย พี่ซอนกูยิงแบบนี้ ซอนหนึ่งมิน กดเลย โอ้โหน้ำหนักได้ครับแต่ทิศทางไม่ได้ครับ ยังไงซอนโดนชน คาริมคืนซอนโอ้โหเดเคีย โอ้โห ซอนหงุดหงิดเลยครับเดเคีย ปัดลูกนี้ได้เฉย เชื่อจะเหลือครับเดยองให้ดีบาร่าออกมาวินิ แล้วเสาสองมีคาริมเบนเซม่า1-0ครับผมคาริมเบนเซม่าครับผม คิงคาริมเปิดมายิงเลยว่ะ ลูกนี้สวยงามครับ ออกซ้ายแล้วคอร์สงามๆให้เบนเซม่าโขกโล่งๆครับ1-0ครับ เอาว่ะคาริมตัวเทพปะเนี่ย เบนเซม่าสอดแล้วซอนฮึงมินให้สวยครับจับทีนึงแล้วกดลูกนี้โอ้โหถากประตูไปนิดเดียว โอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวโอ้โหจริงๆน่าทำได้ดีกว่านี้นะ ผมรู้สึกได้เลย ชิบหายแล้วลูดิเกอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โหวันไดโอ้โหขอบคุณครับ <laughs> เอ้ยไอ้เหี้ย แตก <laughs> ไอ้เหี้ยแตกกดผิด โอ้กดผิด โอเคครับ1-1เกมค่อนข้างตึงครับค่อนข้างตึง <laughs> เดี๋ยวว่ากันต่อครึ่งสองครับ เกมค่อนข้างตึง โอเคมาต่อเลยครับ มา เขาไม่แก้เกมผมก็ไม่แก้ครับถนัดแก้ผ้าอย่างเดียวครับผม โอ้โหเรียบร้อยจะไปโชว์สับขาหลอกงานหยาบดีครับลูดิเกอร์ถวยโอ้โหลูกนี้แน่นตับสวยงามครับผม เอาตรงนั้นว่างวีนิชิอุสจับทีนึงแล้วกดด้วยสายโอ้โห ดาวิดเดเฮีย มันควักกระปี่ออกมาเฉยเลยครับเอาชี้หายแล้วงานหยาบ ประคองไว้ประคองไว้บานิดอย่าพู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 ด ตาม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 อย่าพูดอย่าพูด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเค คาริมฝากซอน วินิชิอุสตรงกลางให้ข้างบนดีบาร่าโอเค counter attack ครับ counter attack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  ข้างในมี2คนดีบาร่าเปิดจบครับ โอ้โหแล้วให้สวยด้วย โอเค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 ตัดไปก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเกมโคตรเอาใบแดงเลยอาจารย์โอ้โห อะไรอะแค่เนี้ยนะโอ้โหกองเต้กูไปแล้วครับ โอ้โหชิบหายแล้ว ตัวเก็บกวาดกู วีนี่แตะไปวีนี่มีพื้นที่ วีนี่ fake shot ทีนึงอีกทีนึงวีนี่เข้ากรอบแล้วปั่นลูกนี้บอกเรียบร้อยครับผมโอ้โห OG หรือเปล่าแต่ทำดีมากครับวีนี่ลูกนี้หลอกไป2ทีครับ OG หรือเปล่าน่าจะ OG นะเพราะกล้องจับไปที่วารานครับ โอเค OG ครับราเฟลวารานครับผม โอเค ลงมาเดยองลงมาลงมาใจเย็นๆใจเย็นๆสวย ถึงนะถึงนะโอ้โหทำไมไม่เล่นวะไอตัวแรก โอ้ GG โอ้โห GG ทำไมไอ้ใครวะเมื่อกี้มันวิ่งแล้วมันแบบบอลผ่านไปหน้ามันก็ปล่อยผ่านไปเฉยๆเลยอะเดี๋ยวขอดูหน่อยอย่าเพิ่งกดนะขอดูหน่อยเนี่ยใครเดยองเหรอโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยโอ้โห มึงแค่ยื่นขาก็จบแล้วอะ มึงแค่ทำอะไรสักอย่างอะพวก โอ้โหแล้วหมดเวลาแล้วครับ ทันไหมอีกสักเพลหนึ่ง ไม่ทันแล้วครับทันไหม ขออีกทีนึง ทันไหม โอ้โห จบไป 2-2 อย่างตึงครับโอ้โหโอเค แต่คือถ้าเรามองในแง่ดีมันเสียดายไงเพราะเรานำ 2-1 นาทีสุดท้ายครับแต่ถ้ามองในแง่ดีคือ เรา10ตัวเราเอาตัวรอดมาได้ก็ถือว่าโอเคนะ ตึงชิบหาย โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะกับเกม eFootball นะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมทางเพจ ELEAGUETHailand นะครับผมนะ ELEAGUETHailand ตัวจริงเรื่อง eFootball เลยนะครับผมนะก็มีการจัดการแข่งขันนะครับผม eFootball NextGenLeague2022 นะครับผม Presented by Bitkub นะครับผมตอนนี้นะก็ถ้าใครสนใจนะครับผมการแข่งขันกำลังเข้มข้นเลยตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยครับผมนะก็สามารถไปดูได้เลยที่เพจ ELEAGUETHailand เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับรับรองว่าดูเดือดแน่นอนเพราะว่าเป็นการแข่งขันจาก 16 สโมสรฟุตบอลในไทยลีกนะครับผมเป็นนักไม่ใช่นักบอลเขามานั่งแข่งกันนะ <laughs> เป็นนักกีฬา e-sport นะครับผมกับของเกม eFootball นะมาแข่งกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจ ELEAGUETHailand นะครับผมเข้าไปติดตามได้ทางนี้เลยครับผมแล้วก็ฝากเกม eFootball 2022 ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมครับผมมือถือ PC หรือแม้กระทั่งคอนโซลทุกแพลตฟอร์มครับผมฟรีครับผมโหลดมาลองชอบไม่ชอบไม่ว่ากันโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับยังไงถ้าใครชอบครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะแฟนคลับ eFootball ฝากกดไลค์หน่อยไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม